ครับสวัสดีครับ จาก สุขุมหนึ่งนะครับโหรสุขุมหนึ่ง พึ่งพาธรรมแนะนำดวงนะครับ และแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงลัคนา ราศีกรกฎกันแล้วนะครับ ช่วงเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดอะไรขึ้นกับ ลัคนาราศีมังกรนะครับ เออขอโทษครับราศีกรกฎครับ ลัคนาราศีกรกฎนะครับก็อย่างที่เคยพูดไว้ในหลายคลิปแล้ว ก็ คือต้องไปผูกดวงลัคนาก่อนนะครับ มีวันเดือนปีเกิดนะครับ เวลาเกิดและสถานที่เกิดนะครับพิมพ์คำว่าผูกดวงลัคนานะครับที่ Google แล้วก็จะ มี เว็บไซต์ขึ้นมา ภาษาอังกฤษว่าพยากรณ์ครับเปิดเข้าไปข้างในก็กลายจะเป็นภาษาไทยนะครับเอาข้อมูลที่ผมพูดมา ไปผูกกันนะครับ ครับครับแล้วก็ ช่วงนี้ เดือนนี้ครับเดือนกันยายนนะครับ มี ดาวย้ายมากมายหลายดวงนะครับหลายดวงทีเดียวนะครับ นะครับตาม ไม่ว่าจะเป็น ดาวเกตนะครับ ดาวศุกร์นะครับ ดาวพุธครับ ดาวพุธนี่ย้ายสองจังหวะเลยนะครับต้นเดือนเอ้ย รวมๆกลางเดือนวันที่สิบเอ็ดนะครับย้ายทีหนึ่ง แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดรวมๆปลายเดือนย้ายอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีดาวอาทิตย์ก็ย้ายเหมือนกันครับ ช่วงช่วงนี้เลยจะมี อะไรเปลี่ยนแปลงกัน ตามอิทธิพลของดาว พอสมควรครับ ครับผม ที่ผมจะมาดูให้ท่านก็คือ ตัวตนการงานการเงินความรักนะครับ ครับแล้วก็ ช่วงตอนท้ายก็เป็นวิธีการ เสริมดวงชะตากันนะครับช่วยแค่เป็นการเสริมดวงชะตานะครับให้ชีวิต ดีขึ้นครับ ครับไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นการ ปรับปรุงให้ชีวิตดีขึ้นครับผม ก็ มาดูกันที่ตัวตนนะครับตัวตนลัคนา ราศีกรกฎอยู่ที่นี่นะครับ ครับ ช่วงต้นเดือนเนี่ยยังมี ดาว ศุกร์มากลุ่มอยู่นะครับดาวศุกร์ในที่นี้ก็ เป็นพันธุลาภะก็คือ ดาว บ่งบอกแสดงว่าช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับ จะ มีอะไรครับจะมี พันธุลาภะครับพันธุลาภะก็หมายถึงว่าความมั่นคงและลาภผล ช่วงต้นเดือนเนี่ย ลาภผลและ ความมั่นคงคุณจะบังเกิดนะครับ แล้วพอไปกลางเดือน กลางเดือนนะครับ กลางเดือนวันประมาณวันที่สิบหกครับ ดาวก็ย้ายมา อยู่ที่ราศีสิงห์ ก็เป็นอะไรของลัคนาราศีกรกฎครับ เป็นกระดุมพระหรือดาวการเงินครับดาวหกก็เป็นตัวแสดงของดาวการเงินนะครับก็ก็การเงินคุณก็ยังจะดีอยู่นะครับ ยังจะดีอยู่ครับ ลาภ ผล เงินทองอะไรก็จะดีมากครับเพราะพันธุลาภะมาอยู่ในเรือนการเงิน ดีครับ อ่าครับแล้วอ่านนะครับ ตัวตนของท่านคือ อ่านตามภพเรือนของท่านนะครับตนุพันธุลาภะ ตนุเกต ปุตตะกัมมะ กระดุมพระสหัชชะวินาสะ ช่วงต้นเดือนอย่างที่ผมพูดไปนะครับช่วงต้นเดือนของท่านจะมีช่วง มีโชคลาภปีการเงินที่มั่นคง กลางเดือนไปแล้วจะมีไอเดียเกี่ยวกับการเงินการทองใหม่ๆนะครับมีความคิด วิธีหาเงินหาทองวิธีสร้างงานเพื่อหารายได้เข้ามาท่านจะได้แนวคิดตรงนั้นนะครับ แล้วก็เพื่ออะไรครับ แล้วอาจจะได้เดินทางไป ในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะครับและไม่คาดคิดด้วยนะครับว่าจะไปบางทีอาจจะมีเรื่องกระทันหันต้องไปหรือที่ที่ไม่เคยไปนะครับก็ท่านอาจจะได้โคจรไปในช่วง เดือนนี้นะครับ ก็ลอง ดูนะครับ แล้วต่อไปดาวการงานนะครับการงานของท่านก็คือ กรรมกรรมะนะครับอยู่เรือนนี้ครับ ดาวกรรมะของท่านอ่านพบเรือนได้ว่ายังไงครับ อ่านได้ว่ากรรมะปุตตะสหัชชะ พันธุปะสหัชชะวินาศนะครับ กรรมะของท่านก็คือคุณมีความคิดเห็นว่าจะดำเนินการงานใหม่ๆนะครับมีความคิดเห็นมีความคิดอ่านนะครับ อยากจะดำเนินการในงานใหม่ๆและต้องการเปลี่ยนแปลงจากงาน นะครับแล้วต้องการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะครับ คิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจเกิดจากการงานที่ต้องเดินทางหรือไปหาทำเล ใหม่ๆเพื่อความหวังแห่งความมั่นคงสืบไปครับมีโครงการนะครับเรื่องการงานคุณเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปหา หรือ สืบเสาะ การงานใหม่ๆแหล่งทำเงินใหม่ๆของท่านนะครับก็ ลองดูนะครับครับผมแล้วก็ ต่อไปก็เป็นเรื่องการเงินนะครับการเงินก็อย่าง เป็นอ อยู่ตรงนี้นะครับ การเงินอ่านว่ากระดุมพระสหัชชะ วินาศ กระดุมพระเกษตรพันธุลาภะนะครับ อ่าน ผลรวมออกมาได้ว่าการเงินจะเกิดความมั่นคงในช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนเนี่ยมีความมั่นคงดีเพราะการเงิน ดาว ดาวการงานการเงินนะครับมากลุ่ม ลัคนาอยู่เลยก็ก็ดีนะครับช่วงต้นเดือนจะดีนะครับ แล้วพอกลางเดือนไปแล้วจะมีการพูดคุยเจรจาวางแผนนะครับ เจรจาวางแผนเรื่องการเงินการทองอะไรต่างๆพอปลายเดือน ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับพอ พอปลายเดือนไปแล้วนะครับต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีไม่เช่นนั้นการเงินจะมีความ วุ่นวายได้นะครับก็ช่วง วางแผนการเงินดีๆครับช่วงกลางเดือนเอ้ยช่วงปลายเดือนนะครับนะครับดูดูนะครับอย่าประมาทครับ ช่วง ต้นเดือนกับกลางเดือนก็การเงินก็ยังดีอยู่ช่วงปลายเดือนอาจ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินบ้างก็ก็ทำให้ท่านต้องต้องระระวัง นะครับก็ คิดอ่านวางแผนให้ดีเกี่ยวกับการเงินนะครับช่วงปลายเดือนครับ ความรักนะครับความรักคู่ครองอะไรต่างๆนะครับ อ่านว่าปัตตนิมรณะมรณะเกษตร อ่านว่าความรัก ช่วงนี้ที่ผ่านมานะครับ คุณกับคู่รักของคุณอาจจะต้องมีความจำเป็นต้องห่างกันนะครับ นะครับ เอ่อพูดง่ายๆครับห่างกันด้วยความจำเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องการงานเรื่อง การเสาะหาลาภผลนะครับเลยทำให้ต้องห่างกัน เพื่อ เป็นความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตของ คนทั้งคู่นะครับก็หมายถึงอาจจะต้องห่างๆกันบ้างนะครับเพราะว่าการงานบังคับนะครับก็อาจจะต้องมีช่วงเวลาห่างกันบ้างครับก็ ยังไงก็ เติมความรักอย่าให้จืดจางกันนะครับก็ สู้สู้กันไปครับฝ่าฟันครับ เพื่อ ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวที่ดีขึ้นนะครับครับผม แล้วก็มาถึงช่วงเสริมดวงชะตานะครับช่วงเสริมดวงชะตา ก็ ไปทำบุญนะครับ ทำบุญครั้งนี้ ขอ เป็นพระเจ็ดรูปนะครับถวายใส่บาตรนะครับ ไม่ จะถวายในวันเดียวก็ได้นะครับหรือไม่สะดวกก็ สองวันสามวันก็สะดวกครับเอาให้ให้ครบ นะครับเอาให้ครบเจ็ด เจ็ดคู่เอ่อเอาให้ครบเจ็ดรูปนะครับแล้ว พระทุกองค์เนี่ยครับ ที่ใส่บาตรนะครับเราเตรียมเทียนนะครับ ธูปเทียนและ มานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนไปด้วยแต่เทียนเนี่ยนะครับเน้นเรื่องเทียนนะครับเทียนเนี่ยให้เป็นคู่นะครับเทียน เจ็ดคู่ เจ็ดรูปก็ถวายองค์ละคู่ครับเทียนเนี่ยให้มี สีขาวหนึ่งเล่มสีแดงหนึ่งเล่มนะครับ และใช้ได้สีแดงนะครับ ผูกเทียนทั้งคู่รวมกันเอาไว้นะครับอ่า หรือ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถวายนะครับ ช้อนส้อมนะครับเจ็ดคู่ครับ ช้อนส้อมนะครับ ช้อนส้อมก็หมายถึง คล้ายๆเป็นเพศหญิงเพศชายนะครับถวายเป็นคู่ก็จะได้ พบ เรื่องคู่เรื่องอะไรก็จะได้ เป็นแก้เคล็ดฝ่าฟันกันไปนะครับมอบให้พระทั้งเจ็ดรูปไปเหมือนกันนะครับอธิษฐานว่าขอให้การงานการเงินชีวิตรัก สมบูรณ์พูนสุขนะครับ แล้วเมื่อทำบุญตักบาตรอะไรเสร็จแล้ว อย่าลืม กรวดน้ำ อุทิศบุญส่วนกุศลต่างๆให้ญาติโยมผู้มีคุณทั้งหลายและก็ เจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินกันมานะครับ ครับผมก็จบลัคนาราศีกรกฎเท่านี้นะครับ ครับขอฝากไว้อย่างครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยด้วยความเคารพนะครับแล้ว ผมจะทำ ช่วงวิดีโอเพิ่มช่วงคลิปเพิ่มมาคือ ช่วงเรียกสถานีลี้ลับนะครับจะมาเล่าประสบการณ์ ลี้ลับเหนือโลกต่างๆให้ท่านฟังนะครับโดยการประสบมาจากตัวเองมั่งนะครับและประสบการณ์จาก เพื่อนท่าน อื่นๆที่ผมพิจารณาแล้วว่าเป็นเรื่องจริงนะครับจะมา ทำคลิปวิดีโอให้ท่านฟังอขอบคุณมากครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับขอบคุณครับ